สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ วันนี้มาพบกับสาวมินตารักต่างวัยนะคะ
สวัสดีครับ
<laughs> ไปไสนี่
ไปหาซื้อของกินก่อน
ไปหาเพิ่มความอ้วนบ่
เฮ็ดอยากอ่าเส้นดาด
โอ้มีตลาดนัดเด่นทั้งหน้านี่
ไม่ยากก็เลย ว่ะ
นี่ ตลาดนัด ตลาดนัดด้วยนี่ ตลาดนัดทางหน้า มื้อนี้วันหยัง วันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์มีตลาดนัดด้วย
ตลาดนัดน้อยๆบ้านหัวหมด
เออ ตลาดนัดน้อยๆ โอ้คนหลายอยู่ดิ สินดานอยู่ทางหน้าพุ่นอันนี้ก๋วยจั๊บร้านก๋วยจั๊บนี่ เพิ่นเปิดเพิ่นเปิดซุมื้ออยู่เนาะ
บ่รู้แล้ว
<laughs> อย่าขี่ไวเด้กายเด้ ใกล้จะฮอดแล้ว
คนอยู่คนอยู่
บ่แม่นรถสามล้อจอดข้างหลัง
นั่นละแถวนั่นล่ะ
เออ
ช่วงช่วงนั้นละไป
แม่นบ่ ที่ว่ารถคันสีแดงหั่น รถคันสีแดงหั่นดิ นี่รถคันสีแดงจอดอยู่ นี่ เพิ่นเปิดบ่
โอเค
อ้าวเพิ่นบ่เปิดดิ
เอา
<laughs> เพิ่นบ่เปิด บ่ได้กินซ้ำ มาโหฮอดตลาดโพธิ์ศรีแล้วไปซื้ออยู่หม้องที่เราเคยซื้อเพิ่นปิดเนาะ คนบักหลายๆ มาฮอดแล้วเด้กิโลร้อยสามสิบเก้า มีน้ำซุปน้ำจิ้มผักสดหนึ่งชุด เลือกเอาเลย อ่ะ ได้แล้ว ถุงบักใหญ่ๆ <laughs>
ครับ อันนี้ของแถมแถมมา อันนี้ซื้อตั้งหากนี่ วุ้นเส้น อันนี้เป็นผักจากร้าน อันนี้เป็นผักจากอ่าสวน ขึ้นเตาแล้ว
ไป
ขับมาครับบัดนี้ ถึงเวลาจวดละ ไฟแห้งครับ ปิ้งก็บ่ทัน
ใบเตย เอิ้นใบเตย
ใบเตย กินเนื้อย่างกับปู่ไหมนี่ เอากินแล้วเหรอเยี่ยมแล้วเหรอ แนว ขึ้นอยากวนเอาให้ได้นะครับผม พาด
ตักออกแล้วก็เอาใส่
พาดอันนี้คือตอนใหญ่เนี่ยตอนใหญ่ครับ ตอนอย่างมัน ทานกาครับทานซื้อมาแต่บรรดาดนะครับ ทานของลุงผาด ไฟมันแห้งครับ
อืม ให้แห้งหลาย
ลด ปัญหาการนี้ต้องเอาพวกต้มลง นะครับเอาลงมามาไกลๆนี่แหละ ของต้มลงนะครับ พวกมึกนะครับเป็นมึกเป็น ของต้ม ปลาดอลลี่ก็เอามาสองตอนเอาคนละตอนนะครับ ปลาดอลลี่ นี่ ไปเลย
อ่ะ โอเค <laughs> ชิมมึงดู
ปลา
อันนี้คนละเจ้าเนาะ อืม
ไฟมันแห้งเกินนะครับถ้าพริกบ่ทันก็คือ
ไม่
ไหม้นะครับมันจะไหม้หม้อ กินอย่างเดียวเลย กินยังไม่ทัน ยังไม่ทันกิน อันนี้ไป ซื้อที่ ตลาดโพสี เข้าไปที่บ้านหมูม่นแล้วนะครับ
เพิ่นบ่ค่ะ
ไปที่บ้านหมูม่นแต่ว่า บ่เปิดร้าน
วันอาทิตย์
ร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับตัวนั้นหกสิบเก้าร้อยหกสิบเก้า
อันนี้ร้อยสามสิบเก้า
อันนี้ร้อยสามสิบเก้า มีน้ำจิ้มมีอ่านั่นคือกันแต่ว่า น้ำจิ้มตัวนี้เป็นของบ้านหมูม่นยังกินบ่เบิดใส่ตู้เย็นไว้แต่ว่าตัวเนี้ยแต่ขวดขวดเล็กนะครับขวดมินิคงจะไม่พอหรอกขวดเดียวไม่พอ นะครับ ขวดน้อย บ้านหมูม่นใส่ถุง ถุงหนึ่งจะได้หลายกว่าขวดนะครับ ตลาดไงตลาด
คนบ่หลายเนาะ
ตลาด โพสี ตลาดไงมองจอดรถหน่อย พอพูดมาหน่อยมันก็บ่หน่อยคือคือด้านหลังนะ อยู่ทางหน้า ถนนเห็นปะ จอดแล้วก็ย่างเข้าไปแต่ว่าส่วนมากคนขันมันขี่เขาในตลาดได้ก็เพราะอยากขี่รถเข้าไปในพุ่นละ บ่ต้องลงรถนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมเคยเป็นรปภนะครับ ผมเคยเป็นรปภบริการที่ ห้างเซ็นทรัลเก่านะครับแต่ก่อนมันเป็น เจริญศรีคอมเพล็กซ์นะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวบอกว่า บ่ฟังหรอกครับเห็นว่าเฮาเป็นรปภเห็นว่าเฮาเป็นผู้โบกรถบ่ฟัง จะเขาจะไม่ฟังนะครับ เขาจะมองแค่แค่ไอ้รปภประมาณนั้นล่ะ นี่คือชีวิตจริงของคนนี้ครับ จนว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดเป็นละครสะท้อนสังคมพุ่นล่ะ หึจะ ต้มอะไรก็ลงต้มซะ โอ้ไฟมันกล้าหลาย
ไปให้
เพื่อบ่ได้เลย
นะ มื้อนี้บ่กินผักแล้วบ่
ฮะ กินกินคือเก่าน่ะ อย่างหน่อยๆเฮาเอาอันนั้นออกมาแล้วมัน มันบ่สามารถที่จะ รอได้น้ำหมอนที่ไหม
อืม ถึงออกอะไรแบบนั้น อืมเงียบไปแล้ว
หืม ลวกเส้นนะครับลวกเส้นร่อน อีก อันนี้มีจักตอนนะ
อืม
เอาลองชิมเบิ่ง
ลองบ่
เอาจานเจ้า
อืม
ชิมเบิ่ง คือหยังพะจันเนี่ย ถ้าเขาเฮ็ดยำเขาจะ
ใส่บ่
ผาดบ่ได้ อ่าใส่เลย
เฮ็ดยำเขาจะใส่
อืม กล้องมันเป็นเอียง
มันเอียงตั้งแต่โดน
อืม อืม
ถ้าสิกินแล้วนี่ก็ยาวเติบอยู่
อืมเป็นไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
ผักนี้มันเปื่อยไปแล้วผัก มันตักออก
ปลาหมึกเอาพละตอน เอามาสองตอนนี่ ไปได้ตอนหนึ่ง เห็นเจ้าหนึ่งโยนแถวตลาดนะครับ ขึ้นราคาแล้วบ่ แต่ก่อนร้อยยี่สิบเก้า
ตอนนี้ร้อยสามสิบเก้า
ตอนนี้ร้อยสามสิบเก้าแต่ก่อนร้อยยี่สิบเก้าเนี่ย
ได้แต่ชิ้นเนื้อ
รับผักไหมครับ รับอ่าน้ำจิ้มไหมครับ เอา แต่ว่าเอาเบิดแล้วเนาะ เพราะคุณผมผมว่าเอาเบิด แต่ว่าเขาจะ น้ำจิ้มอ่ะยี่สิบบาทหรือยี่สิบห้าหรือสามห้า ก็มีสามใส่สี่ใส่ อันนี้ อ่าที่เมืองอุดรขายนะครับเขาจะ ที่ขายเป็นกิโลเนาะ ขายเป็นกิโล ก็คิดตามกิโลนั่นแหละ จะมี น้ำ มีน้ำจิ้มมีน้ำซุปแล้วก็ น้ำจิ้มน้ำซุป มีผักนะครับ
อืม
แถมให้พร้อมคือพร้อมพร้อมดื่มเลย
อันนั้นเรา
เอามามาตั้งบอกกินรส
อันนั้นเราซื้อหั้นมันบ่มี ใส่แต่เนื้อ
อ่าอันนี้เอาคนละคนละตัว ปลา เอาผักลงบัดนี้ นั่นเห็นบ่ ใส่น้อน้ำซุปข่อยไว้ใส่ น้ำมันจะแห้ง สรุปแล้วร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยแพงกว่าร้อยหกสิบเก้าเลยครับ
อืม
แพงกว่านะครับ เพราะว่าน้ำจิ้มเราก็ซื้อ ทุกอย่างซื้อตืมเบิด มันก็เลยบ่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 โอเคปานใด
เมื่อกี้ขี่ขี่รถไปก็เห็นคนไปซื้อ
ก็ ซื้ออยู่เพราะว่าอยู่เจ้าอยู่ในตลาดบ่ขาย เจ้าเจ้าอยู่ในตลาดเราบ่มามื้อนี้วันอาทิตย์ มานี่การที่ เอ่อ บ่ค่อยได้ขายเนาะครับเนื้อ
อ๋ออันนี้ก็ติดบ่
มันมันน่ะครับ มันน่ะ
คือเราซื้อมื้อนั้นมันบ่ติดโอ๊ยบ่ได้ละ
ไฟมันแห้ง ซื้อมาจากหมูมันเป็นชิ้นที่ดีแต่ว่านี่ติดอยู่แต่ว่ามันบ่ขาด นะครับ
หมูม่นราคาแพง มันบ่ติดบ่อืมซื้อ
ก็ว่าเหมือนกับว่าเขาก็จะไปรับมาจากหม้องเดียวกันที่มาขาย
เอ้า ร้อน
อันนี้สุกแล้วเนี่ย
สุกแล้วนะ
<laughs> ดำเลย ปิ้งบดพริกบดท่านก็ดำ ใส่ลงไป เมื่อนี้ ยอดสุทธินะครับในการซื้อ ชุดของ หมูย่างนะครับมันก็โลกว่านั่นแหละนะครับ หนึ่ง สองร้อยกับเจ็ดบาทรวมวุ้นเส้น
นี่อันนี้มีตอนหนึ่ง
อืม สองร้อยเจ็ดบาท ซื้อผักบุ้งเติมนะครับ เพราะว่า เอ่อเม่นตาอยากได้ผักบุ้ง
เห็นคือจั่งเพิ่นเอาให้แต่ผักกะหล่ำ
เพราะว่า มันมันก็มีอยู่
มีอยู่บ่
มีอยู่แต่มันไม่เยอะก็คือเป็นผักผักรวม เป็นกะหล่ำครับ อ่า กะกะหล่ำกับผักบุ้ง
อืม
ใช่มากินเนื้อย่าง <laughs> หลาน หลานหน่อย เป็นบ้านในเบาเด้ครับบ่มันสองปีกว่าสองปีกว่าบ่มันบ่บ่ปากเลย
อ้อ
เพิ่น ไล่ไป เหย้าไป
ถ้าสิกินหมดเนี่ยเป็นสองชั่วโมงพู้นแหล้ว
อืม
อืม
ก็ทำมันเหย้าไป
การกินก็ยังดำเนินต่ออยู่ <laughs> แต่ว่าคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
ปิดคลิป
แม่น
ปิดคลิปแล้วจะว่ากินต่อ
แม่นเพราะว่ามันยังยังอีกยาวอยู่
อาหารยังเหลือหลายนะครับ กินบ่ได้เพราะเครื่องนะครับ
หั้นนะ ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
เอา เจอกันคลิปต่อไปครับ
เจอกันคลิปต่อไป
แล้วสวัสดีครับ
สบายดี